สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ น้องวัวตัวเดิมนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ถึงวันที่คุณหมอของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ได้ออกมาขุนโคให้สมาชิกกลุ่มสองนนหอมเรานะคะ ทุกๆเดือนของวันที่สองจะมีการออกมาขุนโคให้สมาชิกนะคะ ทุกวันที่สองนะคะ เพื่อนๆ หน่อยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการในการขุนโคของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ว่าหนึ่งตัวเขาทำกันอะไรบ้างนะคะ คือเนี่ยค่ะ อันดับแรกเราจะต้อง ดึงน้องวัวเข้า รัดเข้าตรงเสาคอกให้แน่นนะคะ แล้วก็มา ฉีดยาสลบนะคะ ก่อนนะคะ ฉีดยาสลบคือฉีดเข้าตรงใบหูข้างหลังใบหูนะคะ ตรงเส้นเลือดนะคะ ฉีดเข้าตรงเส้นเลือดลงใบหู แล้วฉีดเสร็จเราต้องรีบเอาน้องวัวออกจากคอกนะคะ เพื่อที่จะออกมาไว้ตรงลานกว้างนะคะเพื่อจะให้ได้สะดวกสบายในการทำการผ่าตัดของน้องวัวกับคุณหมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณหมอด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีดยาเสร็จแล้วเราจะต้องจูงน้องวัวเดินวนไปวนมานะคะ เพื่อให้ยาสลบได้ออกฤทธิ์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อให้น้องวัวได้สงบนิ่งลงนะคะ เพื่อจะทำการผ่าตัดได้สะดวกสบายนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นความปลอดภัยของคุณหมอด้วยนะคะ แล้ว รอดูนะคะเนี่ยอีกไม่กี่นาทีน้องวัวตัวนี้ก็จะล้มลงแล้วนะคะ เพราะยาสลบได้ออกฤทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ และต่อไปเขาก็ จะทำการ มัดเท้านะคะ มัดเท้า แล้วก็จะทำการผ่าตัดนะคะ ทำไมหลายๆเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะถามว่าทำไมทำไมเราจะต้องผ่าตัดตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ระบบระเบียบการของสหกรณ์วิธีการขุนโคของเราเราจะต้องมีการผ่าตัดนะคะเพื่อให้น้องวัวได้อ้วนนะคะ ถ้าเราไม่ผ่าตัดน้องวัวจะไม่อ้วนนะคะ เนี่ยค่ะ วางยาเรียบร้อยแล้วเริ่มแล้วนะคะ เริ่มยาสลบออกฤทธิ์แล้วนะคะ ก็จะทำการ ทำนอนแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดได้นะคะ หน่อยลืมบอกนะคะ เพื่อนๆ ทั้งคืน เราจะต้องงดอาหารนะคะ ตื่นเช้ามานี้เราจะต้องไม่ให้อาหารนะคะ อย่างน้อยเรางดอาหาร ประมาณ หกชั่วโมงขึ้นไปนะคะ งดอาหารงดน้ำงดหญ้างดฟางเลยนะคะ เพื่อนๆจะทำทำการผ่าตัดได้นะคะ ไม่งั้นกลัวน้องวัวท้องอืดนะคะ เพื่อนๆต้องระวังกันนะคะ ข้อนี้ เราจะต้องงดอาหารนะคะ ถ้าเราจะทำการผ่าตัดตอนตอนลูกอัณฑะน้องวัวนะคะ เราจะต้องงดอาหารงดน้ำงดหญ้างดฟางนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะตอนตอนเช้านะคะ ตอนเย็นเนี่ยเราให้ให้ได้นะคะ ให้อาหารเย็นได้ แต่ตื่นเช้ามาในช่วงระหว่างที่รอคุณหมอมา ห้ามเอาอะไรให้เป็นเด็ดขาดนะคะ เพื่อนๆ งดอาหารงดหญ้างดฟางนะคะ เพื่อนๆจนกว่า คุณหมอจะมาทำการผ่าตัดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากผ่าตัดก็กินได้ปกตินะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ระหว่างนั้นก็ก่อนที่จะทำผ่าตัดผ่าการผ่าตัด ก็จะมีการมัดเท้าก่อนนะคะ เพื่อจะให้ ได้สะดวกสบายในการทำการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดรอบนี้จะเป็นการผ่าตัดผ่าตัดเอาลูกอัณฑะออกนะคะ ปกติจะมีผ่าตัดสองแบบนะคะ เพื่อนๆ จะมีการผ่าตัดแบบหนีบนะคะ กับผ่าตัดแบบผ่าเอาลูกอัณฑะออกนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะนิยมนะคะ ผ่าตัดเอาลูกอัณฑะออกนะคะ นี่คือตัวนี้ก็คือระหว่างที่น้องวัวสลบก็จะมีการฉีดยานะคะไอฉีดยาบำรุงแล้วก็หนีบใบหูด้วยนะคะ หนีบใบหูสักใบหูนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ จองไว้ว่าตัวนี้มีเลขใบหูตัวเลขรหัสเท่านี้คุณเดือนเท่านี้จะมีประวัติเหมือนใบเกิดของ ของคนเราเนี่ยนะคะ จะมีใบเกิดเป็นทีละตัวนะคะ ค่ะเนี่ยคุณหมอก็เริ่มผ่าตัดแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่หน่อยไม่สามารถเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะกันนะคะ เผื่อ คิดว่ากลัวมันจะผิดกฎระเบียบของช่องด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เลยขอสงวนภาพที่ ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มา แล้วก็เขียนใบนั้นให้นะคะ ใบ ใบค่าใช้จ่ายใบขุนให้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ หลังจากผ่านไปได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆน้องวัวก็เริ่มมีอาการดีขึ้นนะคะ ยาสลบเริ่มหายแล้วเริ่มหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกอัณฑะของน้องวัวหลังผ่าตัดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งเราจะต้องพากันดูด้วยนะคะ ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าผ่าตัดออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ดูว่ากลัว ไอ้ตรงแผลจะเป็นหนอนนะคะ ต้องดูละเอียดนะคะ จนกว่าจะหายนะคะ ถ้าผิดปกติอะไรต้องแจ้งหมอทันทีนะคะ น้ำลายของน้องวัวก็จะไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะอาการสลึมสลือของน้องวัวยังไม่หายนะคะ เพื่อนๆค่ะ อีกประมาณเย็นๆก็หายนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้คงจะมีแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะกำลังเริ่มทำช่องใหม่นะคะ ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงโคขุนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย